ออกไปแล้ว เป็นไงครับออกไปแล้ว
มาให้เจ็บเจ็บเจ็บแล้วนะครับสามที่ห้า
เป็นไงครับใครจะขึ้นใครจะขึ้น
อ้าว ผู้ใหญ่ไทยลงเองเลยเจ้าของ
อ้าวเขาไปกันหมดแล้ว ใครจั่วหัวขึ้นมาก่อน หนึ่งสองโอ้หนึ่งสองที่ อันดับหนึ่งเป็นสองห้าครับอันดับสอง อันดับหนึ่งสองห้าอันดับสอง สามสี่สองอันดับสามสองหนึ่งอันดับสี่สิบแปด โอ้ป่าไม้ป่าไม้ป่าไม้สู้ๆ ป่าไม้นี่มาจากชลบุรีครับอายุหกสิบกว่านะครับยังแข็งแรงอยู่เลย ต้องถาม
ดีนะครับทีมงาน
อ้าวตอนนี้อันดับหนึ่งเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ สองสามสี่ห้าหกหกคิดกันมาเลย ห้าสี่สองขึ้นนำยาวไปแล้วครับยี่ห้าตกมาเป็นอันดับสอง
กู้ภัยครับดูด้วยครับกู้ภัย กู้ภัยครับ กู้ภัยครับดูด้วยครับต้นทิศกับกลางครับกู้ภัย กู้ภัยเจนนี้ไม่มีเลย
กู้ภัยนะครับย้ายมาเต็นท์นี้ทั้งสองคนนะครับ เต็นท์นี้ไม่มีกู้ภัยเลยนะครับ
ไปอยู่เจนโน้นหมดเลยกู้ภัยเรา
กระจายไปเต็นท์นี้นะครับกู้ภัยครับ เรื่องแล้วนะครับ มาประจำจุดนี้ก็สามสี่คนนะครับ
แบ่งกันเลยครับแบ่งกันมาหน่อยกู้ภัย
อาจารย์เป็นไงครับต้องใช้เป็นสนามไหมครับ ใช้ใช้เปสนามไหม น่าจะหนักครับน่าจะหนัก